ซึ่งทีมนักดาราศาสตร์ได้คาดการณ์ว่าหลุมดำมวลยิ่งยวด Supermassive Black Hole ที่มันควรจะอยู่กับที่ แต่กลับมีการเคลื่อนที่หนีห่างออกจากจุดพิกัดเดิมของมัน ซึ่งอาจจะเกิดมาจากหลายสาเหตุ เช่น กาแล็กซีที่มันอาศัยอยู่ อาจเกิดการเข้าชนปะทะเข้ากับกาแล็กซีแห่งอื่นๆ หรืออาจมีการเข้าชนเข้ากับหลุมดำมวลยิ่งยวดด้วยกันเอง จนส่งผลทำให้ถูกเหวี่ยงกระเด็นหลุดออกจากพิกัดตำแหน่งเดิมก็เป็นได้ และสาเหตุที่มีความเป็นไปได้สูงอีกประการหนึ่งก็คือ หลุมดำมวลยิ่งยวดนั้น มันเป็นระบบดาวคู่ Binary Star โดยที่ตัวของมันเองและคู่ของมัน ต่างก็โคจรไปรอบๆจุดศูนย์กลางมวลรวมภายในกาแล็กซี แต่กล้องโทรทรรศน์วิทยุของทีมนักดาราศาสตร์ ก็ยังไม่สามารถที่จะตรวจพบหลุมดำมวลยิ่งยวดอีกแห่งที่เป็นคู่ของมันได้